รีวิว AAP M4 นะครับ ท้ายพับ ท้ายใส่แม็กนะครับ แม็ก M4 ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ตัวนี้เป็นระบบแก๊ส blowback นะครับ ลูกผสม เดี๋ยว semi ก่อนนะครับ ออโต้นะครับ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้เลย